โอ้โห ที่เก่าเจ้าเดิม เกาหลี โอ้ยไอ้ห่าเอ้ย โคตรเกลียดแม่งเลยวะ โอ้ย เหี้ยแล้วไม้แผ่นนี้รอบสั้นเยอะด้วยแบบเนี้ยโดนแน่ๆผมบอกเลย ต้องให้มันพังไม้ เฮ้ยไปปั่นกันหน่อยเอาวะ พักหนึ่งแล้วนะ แต่มันเดินช้าข้อเสียมันอ่ะเอ้ยสวย ตามกูปะล่ะ เอากูอยู่ปะล่ะ ตามเว้ย มันเดินช้าตัวเนี้ย แต่มันก็ชดเชยจุดด้อยของมันได้ก็คือมันปาไกลได้ไง มันเดินช้าจริงแต่มันชดเชยได้ นี่ตัดหน้าแตก หมอไม่รับเย็บด้วยช็อตนี้ โอ้ my god เออดี โอ้โหรอบสั้นไอ้เหี้ยโคตรเกลียดเลยตรงเนี้ย นี่ไงล่ะนี่ไงล่ะ ต่อปะล่ะ เอาไม่ลงเอาไม่ลง เพราะหนุ่มเกาหลีเอาไม่ลงจ้า สองเครื่องอ่ะเปิดสวยแล้ว อยู่ที่ว่าเพื่อนจะกากหรือเปล่าแค่นั้นเอง ผมเปิดให้งามๆเลย
จะจำเครื่องที่จุกมาได้ไหมจำต่อหน่อยดิไอ้เครื่องพี่ชัยอ่ะ
พอจะจำได้อยู่ มันมีรูนเหรอ
ใช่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 
ตรงแถวแถวเครื่องแถวศูนย์วิจัยหรือไง
ใช่ใช่ใช่
เออเดี๋ยวเดินผ่าน
เหมือนมันโซนไปเจอผมแล้วอะ มาแล้วมาแล้ว มาดิ เชี่ยมี perk พิเศษว่ะ
พิเศษมาจากไหนก็โดนกูไป2เครื่อง ว่ามันไม่เท่าไหร่
เกือบแตก เชี่ยมึงมาแค่ตรงเจ็บอะไรตรงนี้วะเนี่ยโอ้เกือบ
ดีก็ให้เพื่อนเทรดกันไปไง
อุ้ย ไม่บังให้กูวะกูติดแดงเพื่อนโอ้โห
นี่ไง
บอสเกินมึงเนี่ย ติดแดงแทนที่มันจะบังให้กูหน่อยไม่เอาที่ออก
ยังอยู่ปะ
อยู่เสียงหัวใจเพื่อนมายัด
โอ้โห ของจริงเรียบร้อยเจ็บหนึ่ง
ไอเนี่ยไม่มีบอลโล
กูมีเนี่ยกูจะไปดึงเนี่ยแม่งไม่ทันเพื่อนแม่งมีแต่คนหิวว่ะ2เกมแล้วเนี่ย ระวังครับผม สงสัยข้าวเย็นยังไม่ได้กิน แต่ติงหนึ่งเนี่ยเครื่องมึงอะปอน
โอเค
มึงเครื่องมึงอยู่กลางๆเลยนี่หว่าไม่ได้อยู่แบบว่าไอ้นี่
ใช่ใกล้อยู่ใกล้ศูนย์วิจัยอยู่นะ
ใกล้ประตูเนี่ย
ไปทางซ้ายอีก เออ ทางซ้ายทางขวาแหละ
วันมอเจนเว้ยวัยรุ่น
เดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปปั่นวิจัยต่อ
กำลังไป
ข้ามไป
บาร์บีคิวเปล่า มันเติม Borrowed Time เพื่อน โอ้ยเฮีย ulti มัน ulti ใส่กูปอน ว้าว shit โอ้โห เฮียมัน ulti ใส่กู จำกูได้กูเป็นใคร โอ้ยติด โอ้โหไม้ไม่พับให้กูอีก ล้มตรงไม้เลย มีใครอยู่ใกล้ๆปะวะไม่มี ปั่นไปกันเพลินๆรอปอนมันได้ยินเสียงเท้า <laughs> ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยหูฟังมันดีว่ะ เฮ้ยมาได้เพื่อนมาเพื่อนมารอ อะไรของมันวะน่ะ ไอ้เหี้ยคือมึงเข้ามาฮิวอย่างงี้มึงแทนที่จะรอพับไม้ มันจะอุ้มมันน่าจะอุ้ม กูจะ99แล้วปอน อุ้ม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 เพื่อน โอ้โหอะไรของทีมวะเนี่ย3 คนเอาผมลงไม่ได้ที่ดู
ผมตายแม่งจังหวะมันบังคุณ
โอ้โห 3 คนเอาผมลงไม่ได้ที่ดู ช่วยผมไม่ได้อ่ะ3 คนอ่ะ เอาละเอาละไอ้ที่นี่เอาละไอ้ที่จ้องละมึงไล่มันไปดิไอ้เหี้ย กูจะเก็บครับกูจะเก็บ quest กูนั่นน่ะ เบาะแสสีเหลือง โอ้โหแม่งยามกูเลยว่ะไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยโดนกูไป2-3 เครื่องมึงยามกูเลยเหรอวะ เออ ชิบหายดูดิ เฮ้ย ค่าแรงเท่าไหร่อ่ะจ้างไปเฝ้าบ้านหน่อยเด กันขโมยขโจรขึ้นอ่ะนะอยากจะจ้างไปอ่ะ นะพ่อหนุ่มเกาหลี มาปอนมันมาโป๊เข้าไปที่หลังมึงอ่ะปอนเอ้ย
ไหน อย่างน้อยก็มันไม่ปามีด แต่ผมแบบ
อย่าลากมาที่เดิมนะกูเก็บ quest ก่อน
ได้
GG Easy เปิดประตูเลยเพื่อน เฮ้ยอยู่หน้าประตู3 คนแล้วปอนมึงอยู่ไหน
อยู่ข้างใน
มันล้มหน้าประตูเดี๋ย ประตูเปิดฝั่งเดียวเองตอนเนี้ย
ตรงแถวแถวอุ้ยเชี่ย
แถวแถวไหน ฆาตกรเอาไม่ลงเพื่อนก็เอาไม่ลง <laughs> เออว่ะใช่เลย
นี่โอ้โหใกล้ๆเลย
เออดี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 ปอนดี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 
มาถูกทางเฉย
ถ้ามันมาแขวนตรงนี้ก็จบ ไม่ใช่ไหม
ไม่ มันมาแขนไกลไม่ฉลาด
เหี้ยเอ้ย โอ้โหเดดฮาร์ด ไม่พุ่งให้กูไง เพื่อนรอ ขอจังหวะดีๆ ประตูน่าจะเปิดแล้วป่าวะ เข้าคู่เข้าคู่เข้าคู่ ไอ้เหี้ยนี่ไม่มีบอลโล่แล้วไงประเด็นนะ กูไปแล้วนะ <laughs> นิว ออกไปแล้วอปอนออกเลย เจอประตูปะเนี่ย
จะอยู่หน้าประตู
เออออกเลยออกเลยเนี่ยเพื่อนอยู่กับกู เอ้า มันมาแล้วมันมาแล้ว สุดยอด